สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาว่าต่อกันครับเรื่องประเทศลาวนะครับหมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำออกมาขอโทษแล้วนะครับไอ้คนที่มากล่าวหาและด่าว่าโจมตีประเทศไทยนะครับผู้หญิงนะครับมานั่งบีบน้ำตาร้องห่มร้องไห้อย่าไปกดไลค์อย่าไปกดแชร์อย่าไปกด subscribe อย่าไปคอมเมนต์ครับเพื่อนๆมันเป็นการสนับสนุนในพวกนี้ทางอ้อมครับไอ้พวกสารเลวครับไอ้คนเลวระยำตำบอนครับเวลาด่าด่าได้นะครับด่าประจานนะครับเวลาขอโทษนะครับทำไมรู้ไหมครับแอบแอบซ่อนๆครับบอกตรงครับแม่งเป็นหมดตั้งแต่รัฐบาลมันเป็นประชาชนมันนะครับเพื่อนๆแต่เรื่องมันดังไปแล้วครับคนเขาก็เข้าใจไปกันหมดแล้วครับบอกตรงครับเวลามาขอโทษก็เข้าใจแหละครับเพื่อนๆว่าแหมเอามาขอโทษออกมายอมรับมันเป็นสปิริตแต่มันไม่สมเหตุสมผลไม่เหมาะสมครับพวกคุณก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้ประเทศลาวเนี่ยจริงๆมันเป็นระบอบคอมมิวนิสต์ครับและเมื่อก่อนมันก็ไม่ใช่ของของคอมมิวนิสต์ครับมันเป็นของกษัตริย์ครับและเมื่อก่อนหน้านี้นะครับมันก็เป็นดินแดนของฝรั่งเศสที่ขโมยเอาจากประเทศไทยไปครับเพื่อนๆเขาก็รู้อยู่แล้วคนลาวก็รู้อยู่แล้วในสันดานมันก็รู้อยู่แล้วครับถึงมันจะบอกหรือไม่บอกนะครับเขาก็รู้กันอยู่แล้วครับว่าไอ้ตรงนี้มันเขาเรียกอินโดจีนครับเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสนะครับแต่ความเป็นจริงนะครับถ้าย้อนกลับไปอีกนิดเดียวเองนะครับเพื่อนๆไม่ได้ไกลอะไรยาวนานนะครับแค่ไม่กี่ปีเองนะครับก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นดินแดนของสยามนะครับของไทยแล้วนะครับของเสียมเก่าเรานี่แหละครับไม่ใช่ใครครับกลุ่มคนพวกนี้ก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลอะไรที่ไหนครับก็ออกมาด่าออกมากล่าวหาออกมาโจมตีนะครับว่าท่านู้นท่านี้นะครับแหมแล้วดูประเทศตัวเองนี่ครับมันกันดารจริงไหมล่ะครับแหมมันยากจนจริงๆไหมล่ะครับมันทุเรศครับมันไม่สมเหตุสมผลครับกับการที่ภาครัฐเนี่ยมาบริหารแล้วมันแย่นะครับเพื่อนๆถ้าพูดถึงสมัยก่อนนะครับประเทศลาวมันก็ดูดีไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เหมือนกับไอ้รัฐบาลเลวระยำตำบอนที่เข้ามาบริหารแล้วก็เจ๊งแล้วเจ๊งอีกยากจนกันดารขาดสารอาหารนะครับแหมอันนี้ต้องขอกล่าวรุนแรงหน่อยนะครับเพราะมันด่าพวกเราเป็นโจรครับมันไปสนับสนุนประเทศกัมพูชาครับเดี๋ยววันหน้ามันก็ตีกันเพื่อนๆมันชอบยกตีกันชายแดนครับมันก็ประชิดกันเหมือนเดิมแหละครับไอ้พวกนี้นะครับและประชาชนส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้ชอบรัฐบาลลาวรัฐบาลแกวอะไรนี่นะครับแหมเขาอพยพหนีนะครับมาทำงงทำงานกันนะครับมาเอาผัวอยู่ที่นี่นะครับมาเป็นเมียนงเมียน้อยมาเป็นเมียเก็บนะครับมาเป็นเด็กเสียมาค้าบริการนะครับหลายอย่างครับเพื่อนๆเด็กเดินออกมาเนี่ยสองสัญชาติเท่านั้นนะครับหน้าตาเป็นลาวผสมเวียดนามเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ยตาตีๆนะครับแหมคิ้วบางๆนะครับแบบตัวเล็กๆตัวเตี้ยๆครับเต็มไปหมดเลยครับแหมเนี่ยตามมหาลงมหาลัยก็เต็มไปหมดเลยนะครับมาใช้เงินทุนกู้เรียนนะครับแหมขอด่าหน่อยนะครับไอ้พวกเลวระยำตำบอลนะครับไม่ออกมาปกป้องประเทศนะครับแหมแล้วก็มาภาคภูมิใจนะว่าเป็นคนลาวแล้วแม่มาจากลาวไอ้สารเลวนะครับไอ้พวกเลวระยำตำบอลต้องขอด่ามันเยอะๆนะครับไม่เคยออกมาปกป้องนะครับมาอยู่เมืองไทยเนี่ยมันทำเป็นผู้ดงผู้ดีนะครับมาแพร่ภาษาลาวนะครับไอ้ภาษากันดารนะครับขอด่าแม่งอย่างนี้เลยนะครับขอรุนแรงหน่อยนะครับคลิปนี้ไม่ไว้หน้ากันแล้วนะครับเพราะมึงสารเลวเกินไปครับมาด่าว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นโจรนะครับเราเคยไปขโมยอะไรของพวกคุณเหรอครับดินแดนที่พวกคุณอยู่ก็เป็นดินแดนของเราเก่านั่นแหละครับไอ้พวกคุณก็มีเชื้อสายพวกเรานั่นแหละครับคุณเป็นลูกหลานของผมของพวกเรานั่นแหละครับไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหนนะครับแค่รัฐบาลคุณนะเอาไปให้ไอ้พวกเวียดนามนะครับมันนอนผสมพันธุ์กันครับแหมทำเป็นสัตว์เลื้อยคลานไม่ได้นะครับคนแท้ๆนะครับเอาไปจับผสมพันธุ์กันนะครับ สามัคคีครับนอนสามัคคีครับปะโทตั้งชื่อซะสวยหรูเลยนะครับสรุปก็คือไม่มีไม่มีเงินใช้หนี้ค่าสงครามก็หรอครับที่มายึดประเทศจากกษัตริย์เขาอะนะครับเพื่อนๆแล้วก็ได้ได้มายึดได้ครองอำนาจนะครับแล้วก็ได้ทำแบบนี้ครับผสมสองสัญชาติเพื่อให้มันขาดสัญชาติจากประเทศไทยครับเพื่อจะได้ตั้งประเทศใหม่นะครับสุดท้ายเป็นไงครับบริหารประเทศห่วยแตกนะครับยากจนกันดารข้นแค้นนะครับเพื่อนๆรู้ไหมไอสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยอย่างเช่นเอาเวียงจันทร์เนี่ยประตูชัยหรือประตูไซอะไรของภาษาเขาเนี่ยนะครับ ก็สร้างมาตั้งแต่สมัยฝรั่งเศสนะครับเพื่อนๆไม่ได้มีอะไรใหม่เจอพิสดารแปลกใหม่อะไรเลยนะครับเหมือนอย่าง หลวงพระบางเนี่ยนะครับ ก็มีมาเก่าแก่แล้วครับก็สร้างมาตั้งแต่สมัยก่อนนู่นนะครับไม่ได้มีอะไรพัฒนาเพิ่มขึ้นอะไรหรอกครับไม่ได้ปรับปรุงแล้วก็ตกแต่งนิดหน่อยนะครับ แหมแต่ละเลวมีหน้ามาด่าประเทศไทยมาด่าคนไทยคนไทยเขาเห็นเขาสงสารเขาเมตตาพวกคุณก็เอาความเมตตาความสงสารคนไทยเนี่ยมาดูถูกเหยียดหยามคนไทยเลวมากนะครับไม่มีคนที่ไหนในโลกก็ทำแบบนี้นะครับมีแต่ไอประเทศสองประเทศนี้นะครับที่อ้างว่าตัวเองเป็นพุทธนะครับเคยทำบุญทำทานอะไรกันบ้างไหม นานๆทำทีเทศกาลทำทีเมืองไทยเขาทำกันทุกวันครับเขาถือศีลกันทุกวันครับไม่ใช่เหมือนประเทศไอ้พวกคุณนะครับไอ้เลวระยำตำบอลนะครับมาทำงานเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยบอกตรงเลยครับไอ้พวกลาวทั้งหลายเนี่ยนะครับไม่เคยซื้อดอกไม้ไหว้พระเลยครับโอ้สู้พม่าไม่ได้ครับบอกงงมากเลยครับแหมนี่นะครับไอ้เพราะว่ามันไปสมกับไอ้พวกเวียดนามนะครับต้องด่ามันคู่กันครับเพราะมันใช้ใช้แบบเรียนแบบสอนเดียวกันมาครับไปเรียนกันมาครับแล้วก็สอนกันแล้วมีงานทำไหมล่ะครับไปเรียนเวียดนามก็ไม่มีงานทำนะครับพัฒนาประเทศยังไงอยู่ย่ำย่ำอยู่กับที่ไม่เคยไปไหนเลยแปดสิบ เก้าสิบไอ้พวกเขมรกัมพูชาก็เหมือนกันครับเพื่อนๆไม่อยู่ปากคลองตลาดเนี่ยแหละครับมาสิงเป็นผีอยู่ปากคลองตลาดเนี่ยขายดอกบงดอกไม้ครับขึ้นราคาเอาขึ้นราคาเอาแพงเอาแพงเอานะครับปะโถไม่เคยไหว้พระครับไอ้สารเลวพวกนี้นะครับมาเข็นของอยู่อนุสาวรีย์เนี่ยแหมระบบการตรวจสอบของเราเนี่ยมันช้ามันล้าหลังเหลือเกินนะครับมันต้องมีรัฐบาลไหนรัฐบาลหนึ่งมาแก้ไขปรับปรุงครับต้องทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับมีพนักงานสามกะครับเอาคนไทยเข้าไปทำงานเป็นบรรจุมากขึ้นนะครับอย่าไปเสียดายเงินทองครับดีกว่ามาจ้างไอ้พวกลาวไอ้พวกเขมรไอ้พวกพม่านะครับเข้าไปอยู่ตามโรงพยาบาลโรงพยาบาลนะครับแหมเงินเรามีเยอะแยะครับเพื่อนๆยิ่งเงินยิ่งพนักงานบรรจุในประเทศไทยยิ่งเป็นคนไทยนะครับบรรจุเข้าข้าราชการมากเท่าไหร่เศรษฐกิจมันก็ยิ่งโตครับเศรษฐกิจมันก็ยิ่งดีครับเพราะมันมีสวัสดิการมากมายครับไม่ใช่ไปตัดรอนคนไทยออกนะครับไปลิดรอนสิทธิ์คนไทยเสร็จไปเอาไอ้ต่างด้าวไอ้เขมรไอ้ลาวไอ้พม่านะครับบางส่วนเข้ามาทำงานในหน่วยงานรัฐนะครับแทนคนไทยนะครับแล้วก็ไปหักค่าหัวคิวกันทุเรศจริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะหลงประเด็นนะครับมาเข้าทางไอ้ลาวต่อนะครับต้องขอโทษนะครับคลิปนี้รุนแรงหยาบช้าหน่อยนะครับแหมมันสารเลวจริงๆครับไม่จบไม่สิ้นนะครับแหมออกมาด่าออกมาว่านะครับตั้งนานแล้วก็ยังไม่เคยออกมาขอโทษไม่เคยกล่าวอะไรทั้งนั้นนะครับอยู่ดีๆจะหาเรื่องแหมล่าสุดจะมาลบกันแหมคิดว่าใครก็จะช่วยคุณเหรอครับไอ้ประเทศยากจนแบบนี้ครับถามจริงๆเลยครับมีแต่เขาจะจ้องผลประโยชน์นะครับกอบโกยเพราะเขาเห็นว่าประเทศคุณดินแดนมันเยอะนะครับประชากรน้อยนะครับนี่นะครับคนลาวนะครับถ้าคุณยังไม่คิดปฏิวัติประเทศนะครับถ้าคุณยังไม่คิดต่อต้านรัฐบาลไอ้สารเลวพวกนี้นะครับคุณก็จะต้องรอดูประเทศสิ้นชาตินะครับถ้าคุณคิดต่อต้านนะครับแล้วคุณก็ออกมานะครับคุณก็ลุมมาท้วงกันว่าให้มารวมอยู่กับไทยนะครับ ยังไงอะนะครับประเทศไทยอะเขาไม่ทิ้งพวกคุณหรอกครับยังไงเขาก็ต้องช่วยคุณครับไอ้เขมรฆ่ากันตายเอาเป็นเอาตายนะครับด่าไทยทุกวี่ทุกวันนะครับเรายังเปิดด่านชายแดนนะครับรับผู้อพยพเลยนะครับแหมคนลาวรุ่นเก่าๆที่เขาอพยพข้ามมานะครับเขาหนีข้ามมานะครับเขาก็ได้สัญชงสัญชาติมีลูกมีหลานกลายเป็นคนไทยหมดนะครับแหมขอบอกก่อนนะครับมันก็ต้องเอาอย่างนี้แหละครับเพื่อนๆในเมื่อมันปั่นป่วนให้คนไทยนะครับโกรธแค้นชิงชังมันมากนะครับเเหมือนกับเล่นเกมการเมืองกับประเทศไทยอะครับว่ามีการกลั่นแกล้งนะครับทางตรงทางอ้อมนะครับเราก็เล่นมันอย่างนี้แหละครับเอาเอาคนของพวกมันนี่แหละครับให้มันขับไล่พวกมันเองนะครับถึงเวลาแล้วครับคนลาวครับพวกคุณต้องเสียสละบ้างแล้วล่ะครับเงินทองที่มีนะครับถ้าคุณไม่ต่อสู้วันนี้คุณก็ยังกันดารอยู่ครับคุณก็ต้องมาเหมือนคุณนายตำรวจคนนั้นนะครับที่มาเห็นถนนเห็นประเทศเราเจริญมากแล้วก็ต้องน้ำตาไหลร้องไห้นะครับเพราะอะไรครับจริงๆมันไม่น่าจะกันดารขนาดนี้ถ้ามันมาอยู่เป็นประเทศเดียวกันนะครับคุณก็คิดเอาแล้วกันนะครับอนาคตนะครับของพวกคุณเองนะครับคุณจะเลือกยังไงครับคุณจะเลือกให้ไอ้พวกนี้ไอ้กลุ่มพวกนี้มันเหยียบหัวพวกคุณรีดไถเงินคุณทำไมครับเมืองไทยนะครับทำงานนะครับไม่มีใครมารีดไถนะครับและถ้าเกิดลองคิดสภาพดิครับถ้าลาวกับไทยมารวมกันนะครับใครจะไปรีดไถพวกคุณได้ครับต่อไปคุณก็มีงานทำครับเพื่อนๆเพื่อนๆชาวลาวทุกคนนะครับไม่ต้องกลัวครับสู้ตายครับบอกตรงครับไม่สู้ก็อยู่อย่างหมาครับดินแดนนั้นก็เป็นดินแดนไทยเก่าพวกคุณก็มีเชื้อสายไทยเก่านะครับคุณจะมาด่ามาว่าประเทศเราทำไมพอด่าเสร็จแล้วก็มานั่งร้องห่มร้องไห้ไม่ใช่อะไรนะครับเพื่อนๆขอร้องเลยครับทัวร์อย่าไปลงเลยครับอย่าไปลงอย่าไปสนับสนุนไม่ต้องไปด่าไม่ต้องไปสาปแช่งมันครับเดี๋ยวมันไม่ดังมันเงียบไปเองครับมันอดอยากเดี๋ยวมันก็ไม่มีกินกันเพื่อนๆเนี่ยทุกวันนี้มันเดินทองเดินทางกลับกันนะครับเพื่อนๆไม่ต้องตกตื่นเต้นตกใจนะครับแหมเราก็เคยเดินทางกลับบ้านนะครับไม่ต้องไกลที่ไหนต่างจังหวัดครับไม่ต้องคิดอะไรมากครับมันเดินทางกลับประเทศมันนะครับแอดมินให้สิบวันครับเงินหมดครับเพื่อนๆก็คิดถึงเมืองไทยครับอยากกินครับประเทศมันไม่มีจะแดกครับบอกตรงไม่มีจะกินครับพูดตรงเลยนะครับไม่ต้องอะไรหรอกครับไอ้แค่ยำมะม่วงก็ยังไม่มีเลยครับประเทศมันนะของเขิงแพงหมดทุกอย่างนะครับกินจานหนึ่งแพงกว่ากินบ้านเราอีกบ้านเรายี่สิบ สามสิบมีได้กินครับเพื่อนๆไม่มีหรอกครับที่ใครมาบอกว่าของพงของแพงอะเลอะเทอะครับไอ้พวกนี้ใช้เงินฟุ่มเฟือยนะครับใช้เงินสิ้นเปลืองนะครับไม่ได้รู้จักประหยัดอดออมนะครับคนเราจะมีจะใช้จะจะร่ำจะรวยนะครับเราต้องรู้จักอดหอมรอมริบเก็บออมนะครับไม่ใช่มีแล้วก็ซื้อกินซื้อกินนะครับแต่อย่างประเทศลาวเขาไม่ได้ครับทุกอย่างมันแพงไปหมดครับแพงยันน้ำปลานะครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับเพื่อนๆก็เพราะมันไม่มีอะไรเลยนะครับประเทศมันยากจนกันดารนะครับแหมก็มีไอ้นายทุนไทยคนหนึ่งนะครับไอ้สารเลวนะครับก็พยายามจะขนโรงงานไปเปิดที่นู่นนะครับอยากได้ค่าแรงถูกๆเลยครับแต่ของก็เอามาขายในเมืองไทยครับเลวระยำตำบอไหมครับก็แทนที่จะเปิดในเมืองไทยคนไทยจะได้มีงานทำนะครับก็พยายามจะขนไปอ้าวขนไปให้เต็มที่ครับบอกตรงๆเลยครับแหมแอดมินอ่ะเมื่อก่อนนะครับสมัยเป็นวัยรุ่นนะไม่รู้หรอกครับมันก็ฟังฟังมันนะแต่พอเริ่มโตๆขึ้นโหไอ้นี่สารเลวครับด่าแต่ประเทศไทยครับไอ้แต่ตัวเองก็มาร่ำรวยที่ประเทศไทยนะมาหากินอยู่ที่นี่ครับเพื่อนๆบอกตรงเลยครับจบแค่นี้ก่อนครับเพื่อนเดี๋ยวมันจะยาวเกินนะครับสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะครับกินละไม่เยอะกินวันละสองซองเช้าซองเย็นซองแล้วก็พอได้อิ่มกุลกิ